vivo เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Y สองร้อย ห้าจี สุดทน ท้าชนทุกสเปค ในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับเปิดตัว Watch สาม ด้วย มี สอง เรื่องเลยที่น่าสนใจ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
vivo Y สองร้อย ห้า
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo นะครับที่มีการประกาศเปิดตัว vivo Y สองร้อย ห้าจี ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น และมีทอนด้วยนะครับ และนอกจากนี้นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือที่มีความสามารถพิเศษแล้วเนี่ยยังพูดถึงนาฬิกาที่มีการเปิดตัวอย่าง Watch สาม เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าคอนเซปต์ของมือถือรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือทนทานนะครับ พร้อมท้าทุก challenge อันนี้ก็คือคอนเซปต์เขานะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าแบบประมาณไหนกันนะ ตัวนี้เนี่ยเสริมมาตรฐานนะครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ ใช้งานได้เต็มตลอดทั้งวันนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เทคโนโลยีการชาร์จแบตที่เร็วถึง แปดสิบ วัตต์ ที่เรียกว่า Flash Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ทำให้ไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนบางคนใช้แบบจริงจังหนักๆเฮ้ยอยากชาร์จแป๊บเดียวแบตเต็มอะไรเงี้ย อันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะ และในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยประมวลผลก็คือ Snapdragon สี่ Gen สอง เสริมการทำงานนะครับ มี สอง รุ่นด้วยกันก็คือ RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กับ RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง ช่วย boost การทำงานที่ลื่นไหลนะครับ ก็ถือว่า RAM เยอะนะ หน่วยความจำก็เยอะด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus AMOLED นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ความสว่างสูงนะ ลำโพงสตูดิโอแบบคู่ เพิ่มพลังเสียงที่สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับ ตระกูล Y Series เนี่ยให้กล้องหลังที่มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา พร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ Aura Light นะครับ ที่ช่วยเติมปรับอุณหภูมิแสงได้อัตโนมัตินะครับ พร้อมกับผลลัพธ์ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ เนาะที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Photo Entertainment นะครับ เอ ไอ Is แล้วก็ เอ ไอ Border นะครับ หรือ Photo Border ที่ช่วยปรับคุณภาพให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเวลาถ่ายภาพในทุกสถานการณ์ ตัวเครื่องมี สาม สีนะครับ ที่น่าสนใจก็คือสี Titanium Silver นะ แล้วก็สี Creamy Violet นะครับ แล้วก็สี Dynamic Black นี่ก็มี สาม สีให้เลือกด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตรนะครับ นอกเหนือจากมือถือแล้วอีกรุ่นหนึ่งแบบพูดสั้นๆแล้วกันก็คือ vivo Watch สาม นะครับ เทคโนโลยีการสวมใส่รุ่นแรกของทาง vivo นะครับ ที่มีมาให้เนาะ กันน้ำลึกได้ถึง ห้าสิบ เมตร มี ทรี ดี Curve Glass นะครับ Full All Always on Display นะครับ ในการใช้งาน ซึ่งเขาจะมีสีที่มาให้ก็คือสีดำ Asteroid Black นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายซิลิโคนต่างๆ ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะครับ ราคากันบ้าง vivo Y สองร้อย ห้าจี กลับมาที่มือถือก่อนนะ แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ ห้าหนึ่งสอง นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของ vivo Watch สาม นะครับ นาฬิกานะ จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะมีแถมในส่วนของหูฟัง something ต่างๆ ที ดับเบิลยู เอส True Wireless นะครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบนะ หรือลองใช้โทรศัพท์มือถือตระกูลนี้มาบ้าง ก็เมนบอกใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆมาแชร์กันแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย